สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม สวัสดียาม สองทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ วันนี้ก็มาดูน้องเสาห้านะครับ นอนแล้วครับผม นี่ครับผม บรรยากาศ ที่เขาได้ดินใหม่ครับ หนูออกมาหนูออกมา ออกมาออกมา โอ้เขาจะนอนแบบนี้ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเขาตื่นนะครับผม ออกมาเดี๋ยวออกมาบอกว่าพ่อ หนูยี่ เล่นอะไร ช้างนอนอยู่ โอ้ได้ดินใหม่ครับผม เขาจะนอนประมาณนี้ครับ ช้าง แต่ทุกครั้งเขาจะนอนช้ากว่านี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็ เขาได้ดินใหม่ครับ ครับจะพูดดัง จะพูดดัง ช้างนอนอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็นอนแต่หัวค่ำครับ ก็ บอกว่าช้างนอนอยู่ ตื่นแล้วนี่ เองนี่ โอ้ ออกมามา ก็หน้าประมาณนี้ครับผมได้ดินใหม่ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม ที่ช่วยเหลือน้องช้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเขานอนต่อครับ ไม่รบกวนน้องช้างนะครับ อาตันไม่อาตัน ก็ ตื่นเลยครับผม ก็ดี ลูกมาเรียกนะครับ ก็ตื่นครับผม ก็ฝากด้วยครับผมฝากติดตามด้วยครับผมช่องเล็กๆครับ เขา แบบนี้ครับ ก็ ว่าถ้าเขาได้มีดินเขาก็นอนเร็วครับผม ก็เมื่อกี้ลูกมาเรียกก็เลยเขาตื่น นึกว่าจะเอาหญ้าให้เขากินนะครับ ก็แค่นี้ครับผมอย่า โยนสับรถให้เขาอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้น้องสาวห้านะครับ ฝากให้คะแนนก็ได้ครับผม สวัสดีครับ